บิดาคุณมารดาคุณครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณนะครับในการดำเนินชีวิต เพื่อนำพระคุณเหล่านั้นมาเป็นแสงสว่างมาเป็นความสำเร็จในการกระทำพิธีกรรมในวันนี้เพื่อความเป็นมงคลของตัวท่านเองนะครับ
ตามคติประเพณีบรรณวิสัยจารีตโบราณขอเดชานุภาพพินิหารสัพพะอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์จงประสาทประสิทธิ์กิจในพิธีบวงสรวงเทวตาพีเปิดกล้องซีรีส์เรื่อง Pit Babe The Series นำโดยบริษัท CHANGE2561 จำกัดสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาวรฤทธิ์ไวยเจรนัยนำแสดงโดยพาเวลนเรศภูกฤติน ณัฐศุภณัฐสายลับเหมวิทย์พลธนพลปิงโอบนิธิกาฟิวพันทัศน์ไมเคิลเกียรติศักดิ์ท็อปเพนสุภกรลีอัศรีป๊อปภัทรพลเบนอัธนินเอสวรฤทธิ์กำกับการแสดงโดยปีเตอร์นพชัยชัยนามโดยอิสรานุภาพชัยยะชัยยะขอพรเทพบรมอิศรมเหสวนสุรีศรีบรมอิสราธิปไตยไกรลาชชัยยะชัยยะ ขอพรท้าวจตุเทวราชโลกปาลาธิวรวิสิทธิ์ชัยยะชัยยะขอพรเทพเรืองฤทธิ์สถิตทิพยสถานทั่วอมรขันธ์สัพพะอนันตจักรวาลภูมิภพไกรวันสัพพเกาะระเมาะฝั่งลุกลัดดาวารีสิงขอนชนทลากาศดำเนินผลหาวสถานทิพพิมานมาศอมรทิพยเทวสำนัก ขอพรเทพสุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์จงทรงเทวกรุณาเชิญช่วยอภิบาลบำรุงรักษาผู้บริหารผู้กำกับนักแสดงและทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลัง Pit Babe The Series ให้เกษมสำราญหฤทัยทุกอิริยาบถทุกเมื่อเทินชัยยะทโรหริเทวังชัยยะพรหมาตตระถังสุริยะจันธมาอาโปจะเทวปัทวีจะเตโชจะโยจาขมาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสาสะเมตตากรุณากายิกาอารักขเทวะยัสสสิโนนมัสสามะสุวัตถิโห ติ
ครับเมื่อสักครู่เราได้ทำพระธรณีสารเพื่อชำระล้างเครื่องเซ่นเครื่องสังเวยเป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อไปนะครับกราบเรียนเชิญคุณสายทิพย์มนตรีกุล ณ อยุธยาเป็นประธานจุดธูปเทียนเพื่อเบิกฤกษ์เปิดทางทั้ง4เปิดทิศทั้ง8ขอทุกท่านประนมมือตั้งจิตนะครับ คณะนะครับผู้กำกับนักแสดง Pit Babe The Series จุดเทียนนพเคราะห์ทั้ง9นะครับ กราบเรียนเชิญครับ คุณวรฤทธิ์ ไวยเจรนัยคุณปีเตอร์นพชัยชัยนามพาเวลนเรศภูกฤตินณัฐสุพนัทสายลับเหมวิทย์พลธนพลปิงโอบนิธิกาฟิลพันทัศน์ไมเคิลเกียรติศักดิ์ท็อปเทนสุภกรลีอัศรีป๊อปภัทรพลเบนซ์อัธนิน นะครับเรียนเชิญนะครับ เทียนทั้ง9เป็นตัวแทนของจักรวาลหมายถึงเทียนนพเคราะห์อันประกอบด้วยดวงดาวทั้ง9ดวงนะครับ เมื่อแสงสว่างของเทียนสว่างขึ้นหมายถึงดวงดาวทั้ง9ของ Pit Babe The Series ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ ครับขอทุกท่านตั้งใจนะครับ ความตั้งใจพลังความตั้งใจและศรัทธาของทุกท่านจะนำมาซึ่งความสำเร็จในความปรารถนาจิตนี้จะได้ส่งถึงเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพและบูชา เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านหันเข้าไปที่เทียนนะครับหันหน้าเข้าไปที่เทียนแล้วประนมมือนะครับเราจะอธิษฐานพร้อมกันนะครับ ข้าพเจ้า ขอน้อมจิตอัญเชิญ เทวานพเคราะห์ทั้ง9พระองค์ ให้ได้เสด็จมาเป็นแสงสว่าง และความสำเร็จ ของ Pit Babe The Series นับแต่นี้ ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ก่อนเราจะได้กล่าวคำถวายนะครับนำถวายเครื่องเซ่นเครื่องสังเวยบูชา นะครับ ทุกท่านถือพวงมาลัยอธิษฐานได้เลยนะครับ
นะโมมิอายันตุโหนโตเทวสังขายโย ข้าแต่เทพนิกรอมรพรหมินทร์อมรินทราธิราช อีกเทพอันอยู่ในอากาศพิมานอีกเทพทุกสถานทุกแห่งหนเป็นต้นมีท้าวทศรถท้าววิรุฬหกท้าววิรุฬปักท้าวกุเวรุราชเทพมีอำนาจเรืองฤทธิ์สิทธิศักดิ์ทั้งพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองผู้เรืองฤทธิ์อีกเทพที่สถิตแว่นแคว้นแทนทวีปน้อยใหญ่ไตรโลกธาตุเชิญเสด็จมารับเครื่องสังเวยพีกรรมอันเหล่าข้าพเจ้าน้อมนำถวายเวยนะครับ ปรารถนาสิ่งใดปักสิ่งนั้นหมายถึงความสำเร็จในความปรารถนานะครับ ความสำคัญที่สุดคือจิตอันศรัทธาจิตที่คิดจะให้นะครับของทุกท่าน วันพรุ่งนี้ จะไปถึงทุกที่ทุกทาง ที่ท่านปรารถนาในการสื่อในการถวาย เรียนเชิญได้ครับเรียนเชิญทุกท่านปักธูปได้ครับได้เลยนะครับ พิธีบวงสรวงเปิดกล้องซีรีส์เรื่อง Pit Babe The Series นำโดยบริษัท CHANGE2561 จำกัดคุณสายทิพย์มนตรีกุล ณ อยุธยาคุณวรฤทธิ์ไวยเจรนัยนำแสดงโดยพาเวลนเรศ ภูกฤติน ณัฐศุภณัฐ สายลับเหมวิทย์พลธนพล ปิงผมนิธิ กาฟิวพันทัศน์ ไมเคิลเกียรติศักดิ์ ท็อปเทนสุภกร ลีอัศรี บ๊อบภัทรพล เบนซ์อัธนิน เอสวรฤทธิ์กำกับการแสดงโดยปีเตอร์นพชัยชัยนาออกอากาศทางช่องวัน3เวลา 21:15 น.เริ่ม 17 พฤศจิกายน 2566 นี้นะครับ ปักที่ใบสีนะครับ ปักที่ดอกนะครับ และที่เครื่องสังเวยที่ทุกท่านปรารถนาเราชอบอะไรเราก็ปักไปที่สิ่งนั้นนะครับหมายถึงความสำเร็จในความปรารถนานะครับ สำคัญสุดคือขณะปักให้ท่านมีสมาธินะครับ จิตนะครับมุ่งมั่นกับสิ่งที่ทำความปรารถนานั้นก็จะเป็นผลสำเร็จนะครับพิธีบวงสรวงเทวตาพลีก็คือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับ ถวายต่อเหล่าเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาที่คุ้มครองเราอยู่ก็ดีไม่ได้คุ้มครองเราก็ดีนะครับ เป็นการขอขมากรรมและเป็นการขอพรนะครับ
วันนี้ได้เตรียมไข่ต้มไว้สำหรับนักแสดงทุกท่านนะครับ ไข่ต้มเป็นตัวแทนของการเริ่มต้นการเกิดขึ้นท่านปรารถนาอะไรให้เกิดขึ้นกับชีวิตก็อธิษฐานนะครับ นึกถึงความปรารถนาของตัวเราเองแล้วก็อธิษฐานนะครับเราก็ทานหมายถึงความสำเร็จนั้นได้เกิดขึ้นกับเราแล้วนะครับ ขณะนี้ขอทุกท่านตั้งจิตนะครับ พวงมาลัยสามารถวางไว้ที่โต๊ะบวงสรวงได้เลยนะครับจะวางไว้ส่วนไหนก็ได้นะครับเพราะเบื้องหน้าโต๊ะบวงสรวงเปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุนะครับเขาพระสุเมรุคือที่อยู่ของเหล่าเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันมีองค์พระศิวะเทพเป็นประธานนะครับ สิ่งที่กองอยู่เบื้องหน้านี้คือความสมบูรณ์ของเขาพระสุเมรุนะครับ
พาเวลวางพวงมาลัยตรง
เมื่อเราปักธูปและถวายพวงมาลัยแล้วนะครับ เราก็จะมากล่าวคำถวายพร้อมๆกันครั้งหนึ่งนะครับ จบเมื่อเสร็จเรียบร้อยเราจะกล่าวคำถวาย เลิกบูชากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านที่ปักธูปและถวายพวงมาลัยเรียบร้อยนะครับเรียนเชิญที่ประรำพิธีเหมือนเดิมนะครับ ระหว่างสวดเราสวดกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอทุกท่านกล่าวตามนะครับ นะโมเม
สัพพเทวานัง ธูปะทีปะ จะบุผัง สักการะวันทนัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง โภชนานัง สาลีนังสปริวารัง อุทกังวรัง อาคัจฉันตุ ปริปุญชันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติเทวา มหิทธิกา เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ ข้าแต่เทพพยดาเจ้าทั้งปวง ที่ข้าพเจ้าได้เชิญมาในครั้งนี้ เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายบูชา พลียกรรมยาคพิธี ตามพิสัยจารีตแต่โบราณ บรรณาการเหล่านี้ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอันบริสุทธิ์ จุดธูปเทียนนำถวาย เครื่องสังเวยบูชา ทั้งมาลาทั้งหลายนี้ อันมีบายสีมงคลต่างๆประสิทธิ์ประสาทพระพร แก่ Pit Babe The Series และตัวข้าพเจ้า หากสิ่งใด ที่ข้าพเจ้าประมาทพลาดพลั้ง ขาดตกมิถูกต้อง ขอเหล่าเทพยดา ได้โปรดเมตตา อภัยโทษ บันดาลโปรดความเจริญ ดังคำที่ข้าพเจ้า ได้ร่วมกันประกาศองค์การณ บัดนี้เทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ เชิญโปรยดอกไม้นะครับ เรียนเชิญนักแสดงทุกท่านนะครับเรียนเชิญคุณปีเตอร์นพชัยเสนาเรียนเชิญนักแสดงทุกท่านนะครับเรียนเชิญครับ
ตั้งความปรารถนานะครับแล้วโปรยนะครับหมายถึงการผลิดอกออกผลนะครับในความปรารถนาของเรานะครับ เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญบริษัทเชนเจ้าหน้าที่บริษัทเชนนะครับร่วมกันโปรยดอกไม้นะครับดอกไม้มีอยู่มากนะครับ ถือว่า ทุกท่านมีส่วนนะครับ ทั้งผู้บริหารผู้กำกับนักแสดงและทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังของ Pit Babe The Series ได้ร่วมกันโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ หมายถึงการผลิดอกออกผลในความปรารถนานะครับ สำหรับพิธีบวงสรวงได้มาถึงลำดับสุดท้ายนะครับซึ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือการ ขออำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพบูชาและกราบไหว้จงดลบันดาลให้คำอธิษฐานของเราท่านได้รับความสำเร็จความสมบูรณ์นับแต่นี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้าก าฟิลพันทัศน์ไมเคิลเกียรติศักดิ์ท็อปเทนสุภกรลีอัศรีอ๊อฟภัทรพลเบนซ์อัธนินเอสวรฤทธิ์ กำกับการแสดงโดยปีเตอร์นพชัยชัยนามออกอากาศทางช่องวัน 31 และดูย้อน
หล่อสุดๆนี่ ขอ mini heart หน่อย ขอบคุณครับ